รับรถนะคะ ถ้าเราทำได้จะได้รับรถแล้วก็ได้เงิน ปรากฏว่าเราทำได้ทุกอย่างนะ ยอดที่บริษัทท้าเราก็ทำได้
แม่นเนาะ
ตำแหน่งก็ทำได้ รอรอรับรถนะ ปรากฏว่าเงินที่เราจะได้อะค่ะ ผู้ประกอบการไม่จ่าย เห็นไหมคะ ตรงนี้อะค่ะ ที่พระสอนมีความรู้สึก อื้อหือ มันรู้สึกเจ็บอะนะคะ ว่าเราจะพาทีมงานมาทำ พาองค์กรมาทำ ทำแล้วไม่จ่าย นี่แหละผู้ประกอบการ ทำไมจึงเป็นแบบนี้คิดแบบนี้อะนะคะ อ่า และแล้วผู้นำก็มี อ่า รวมตัวกันบอกว่าไม่ทำแล้วบริษัทเนี้ย ไม่มีความมั่นใจ ไม่มีความไว้วางใจ ให้พี่พัฒสอนมาเปิดบริษัทเองเถอะประมาณเนี้ยนะ ด้วยใจจริงแล้วพัฒสอนบอกตรงๆนะคะ ก็ไม่อยากเปิดบริษัทเนาะ เพราะเราก็รู้ว่าการเปิดบริษัทมันต้องมีภาระเยอะแยะมากมายเนาะอะไรประมาณนี้ แต่ด้วยความรับผิดชอบพัฒสอนก็ต้องมาเปิดบริษัทนะคะ นะก็เปิดบริษัทชื่อบริษัทบารมีทรัพย์อินเตอร์เน็ตเวิร์กนะทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์น้ำดื่มนะน้ำดื่มอัลคาไลน์พัฒสอนก็ทำมาปีกว่า ถามว่าตอบโจทย์ดีไหมกำลังตอบโจทย์ดีเลยนะคะ ทุกที่กำลังตอบรับน้ำดื่มอ่า พี เอ็ม ไอ นะ พี เอ็ม ไอ ของเรานะคะบารมีทรัพย์ พี เอ็ม ไอ ของเรานะ และอ่าและแล้วเหตุการณ์มันก็ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเนาะที่เราจัดประชุมสัมมนากันที่เมืองกาญจน์ช่วงนั้นเป็นช่วงจังหวะโควิดนะกำลังเริ่มเลยนะคะเดลต้านะคะกำลังเริ่มเลย เราก็จัดประชุมมาสองสามครั้งเราก็ติดใจอะนะคะว่าเอ๊ะไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรประมาณนี้ก็จัดต่อปรากฏว่าติดโควิดค่ะผู้นำเราก็ติดโควิดพระสอนเองก็ติดโควิดนะฮะเราก็ ด้วยที่ว่านะตั้งใจว่าถ้าน้ำตัวนี้ดีต้องช่วยเราได้ในยามวิกฤตเพราะว่าใจเราก็เสียเหมือนกันนะนะคะว่าเราติดโควิดเราก็เป็นเบาหวานมา ยี่สิบเอ็ด ปีด้วยนะคะแล้วก็ติดโควิดด้วยส่วนใหญ่คนที่เป็นเบาหวานแบบเนี้ยไม่รอดนะคะเพราะ เอ็ม ดี เราก็เสียชีวิตแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะเราก็มีความรู้สึก กังวลแล้วก็เครียดมากก็ตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้เราได้รอดนะคะครั้งนี้ถ้าเรารอดกลับมาครั้งนี้เราก็จะทำความดีเราจะเอาน้ำอัลคาไลน์เนี่ยเผยแพร่สู่พี่น้องคนไทยเราให้รู้จักเพื่อสุขภาพเราจะได้ดีนะคะอ่าหลังจากนั้นพระสอนรอดมาค่ะรอดมาเราก็ โควิดเนาะก็ยังจัดประชุมไม่ได้พระสอนก็เลยขอพักกับบริษัทก่อนก็เลยมาทำตู้น้ำหยอดเหรียญให้กับผู้บริหารเนาะจะได้มีรายได้กันไปนะคะอ่าเราก็ดำเนินมาก็มีผู้นำหลายท่านก็ได้มามาพูดมาคุยโทรศัพท์บ้างมาหาที่บ้านบ้างว่าเนี่ยน้ำดื่มอัลคาไลน์ พี เอ็ม ไอ เนี่ยดีนะทำไมเราไม่ทำตลาดล่ะ โควิดมันก็ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่มาทำบริษัทที่เปิดแพลตฟอร์มดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะก็มาพูดพระสอนก็คิดอืมก็เป็นโอกาส ก็เป็นโอกาสเหมือนกันเนาะช่วงที่ทำไม่ได้ก็อ่ะก็แล้วแต่บริษัทไหนที่เปิดแพลตฟอร์มเราก็ยินดีที่จะเอา น้ำเราเข้าอะนะก็มีสามบริษัทนะก็ไปเข้าแล้วก็มีบริษัทที่สี่ก็คือบริษัทมูมอนะที่มา ติดต่อกับพระสอนนะด้วยการนำของ คุณมีนาเนาะซึ่งเป็นทีมผู้บริหารตู้น้ำของพระสอนนี่แหละค่ะแล้วก็โค้ชเปิ้ลโค้ชปุ้มก็ได้มาหาประธานที่บ้านมาหาพระสอนที่บ้านเนาะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจมูมอนะคะ พระสอนพูดตรงๆเลยนะคะพระสอนไม่คิดตั้งใจว่าจะทำนะคะก็มองว่าเอาละเราเอาน้ำเข้าแล้วเราก็มาให้ความรู้ตรงนี้ก็โอเคแล้วเพราะว่าเราเบื่อไงคะพระสอนเบื่อเพราะว่าถ้าเราได้ผู้ประกอบการไม่มีคุณธรรมไม่มีความจริงใจแล้วเนี่ยนะเราทำไปพาทีมงานไปทำไปแล้วสำเร็จแล้วเนี่ยก็ ก็ไม่ให้ผลตอบแทนอย่างที่ บอกไว้พูดไว้ประมาณนี้นะคะอ่าเราก็คิดว่าเราจะไม่ทำแต่ก็มาสะดุดใจกับโค้ชเปิ้ลนะนะคะอ่าที่ที่ได้พูดกันคุยกันโค้ชเปิ้ลบอกว่าโค้ชเปิ้ลเป็นพยาบาลมาหลายปีนะสามสิบปีหรือประมาณนี้นะคะประทับใจเรื่องน้ำและชอบเรื่องน้ำถ้า คุณพัฒสอนได้เอาน้ำมาเข้าเนี่ยโค้ชเปิ้ลก็ยินดีนะที่จะ ช่วยบอกกล่าวขยายทำตลาดประมาณนี้นะคะพัฒสอนก็รู้สึกเอ๊ะแล้วก็สะดุดใจตรงนี้นะคะว่าเออมันได้อย่างน้อยก็เป็นโอกาสเนาะทำให้คนได้รู้จักน้ำเราแล้วในภาวะแบบนี้เนี่ยเราก็น่าที่จะเอาน้ำเข้ามาเข้าแล้วก็ เอ่อเป็นโอกาสนะคะก็เลยถามวันรุ่งขึ้นนะคะก็เลยถามว่าเออเพราะว่าวันแรกนะโค้ช